มาอีกครั้งนะครับ เจอกับวินแล้วนะครับ วันนี้ที่บอกว่าจะมารีวิวตัวเตา auto นะครับ ตอนนี้ Sukishi แถมเป็นเตา auto แล้วนะครับ เตา auto เนี่ย มันก็จะมีตรงกลางไว้กินซุปชาบู แล้วก็มีปิ้งย่างอยู่รอบๆ เรามาดูกันว่าเตาอันนี้เนี่ยมันมีลักษณะยังไงบ้างนะครับ คนถามมาเยอะนะครับว่า ดีไหมสำหรับวินวินชอบนะครับสำหรับวินวินชอบนะครับ ข้อเสียมีอย่างเดียวก็คือไม่สามารถถอดเนี่ยออกมาล้างได้ ต้องเช็ดเช็ดเช็ดล้างล้างล้างจากที่มันติดอยู่กับตัวไฟฟ้าอย่างเงี้ยนะครับ เราไปดูของจริงกันเลยดีกว่าว่าเป็นยังไงไปครับ เราก็แกะมาแล้วนะครับ ตอนแรกเนี่ยเราต้องประกอบฝาโดยการหมุนน็อต กับฝากับมือจับเนี่ยนะครับ เข้าไปด้วยกัน ตัวเตามันก็จะเป็นตรงนี้ ปิ้งย่างที่บอกว่ามันจะมีช่อง น้ำมันเนี่ย ลงไปข้างล่าง เราสามารถดึงออกมาแล้วก็ทำความสะอาดได้ นี่นะครับ โอเค แล้วก็ลักษณะของการแยกการควบคุมนะครับ ถ้าเราจะเอาตัวสุกี้ก็คือตัวชาบู เราก็สามารถปรับแยกได้ ปิ้งย่างอย่างเดียว ชาบูอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยครับ ถือว่าดีงามครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าแถมอะไรมาให้บ้างนะครับ เริ่มจากโค้กเล็กไม่มีน้ำตาล 4 กระป๋องนะครับ แล้วก็มีน้ำจิ้ม Sukishi 2 น้ำจิ้มโซกิว 1 ซอสหมักโคจูจัง 1 แล้วก็มีไข่ปรุงรสให้อีก 1 นะครับ เอาไว้ใส่ซุปนะครับ วันนี้วินก็สั่งเป็นเซ็ต 1,599 บาทชุดเนื้อนะครับ ก็จะได้รับของตามนี้เลย ไปดูกันต่อ เริ่มจากเนื้อ 3 ถาด พริกกระเทียม 2 ชุด มีผักปิ้งย่างให้ 1 ถาด และที่สำคัญมีซุปเต้าหู้นิ่มให้ 1 ถุง เราเริ่มจากการที่เอาซุปใส่เข้าไปใช่ไหม แล้วก็เอาไข่ปรุงรสพิเศษเนี่ย เทเข้าไปมันจะกลายเป็นไข่ตุ๋น อร่อยมากเลย นี่ก็เป็นบรรยากาศที่วินกินปิ้งย่างกับที่บ้านนะครับ ก็จะบอกว่าถ้าสมมติใครอยากจะเพิ่มความอร่อยเพิ่มเติมขึ้นไปก็คือให้สั่งตัวกิมจิ 3 ถุงเนี่ย 100 บาทเพิ่ม แล้วก็ตัว ราเมงหรือว่าตัวบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเพิ่มนะครับ ราคารู้สึกว่าจะ 40 บาท ก็เอามาต้มกับตัวซุปเต้าหู้นิ่มก็จะอร่อยเพิ่มขึ้นนะครับ มันไม่มีแถมมาในชุดนะครับ ก็ต้องสั่งเพิ่มไป วิธีการในการสั่งเนี่ยเขาก็ให้โทรศัพท์นะครับ ซึ่งมันโทรติดยากมาก แล้วพอโทรติดเนี่ยก็อย่าคิดว่าจะได้สั่งนะครับ มันก็จะไม่มีคนรับสาย เพราะเขาบอกว่ามีประมาณ 12 คู่สาย แต่ว่ามีคนรับจริงๆเนี่ยอยู่ประมาณ 5-10 คน จากที่วินถามจากพนักงานนะครับยังไงก็ลองพยายามโทรกันดูครับ วินโทรไปประมาณ 400 กว่าครั้ง ยังไงก็คุ้มค่าครับ อร่อยครับ แล้วกลับมาพบกันรีวิวกันใหม่กับวินเฮาวันนี้ บ๊ายบาย สวัสดีครับ